สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าผมฟลุ๊คนะครับ รับบทเป็นเมฆในเรื่องแอบจองรักเดอะซีรีส์ครับ
ผมเอิร์ธนะครับ หรือว่าจะเรียกดินก็ได้ รับบทเป็นคิมหันในเอ่อแอบจองรัก The Series ครับผม My Secret Love The Series ครับ
อ่าเป็นไงวันนี้มาถึงวันแถลงข่าวแล้วหลังจากที่หลายๆคนรอคอยมาเป็นระยะเวลานานเลย
โอ้ จริงๆโหจริงๆก็รอคอยมานานมาก เพราะว่าซีรีส์นี้ผ่านแบบเวลามามากเลยครับผมไม่ใช่แบบประมาณปีกว่าได้หรืออะไรอย่างเงี้ยที่ที่แบบไม่มีซีรีส์เรื่องนี้ได้ถ่ายซีรีส์เรื่องนี้หรือแบบได้มาเขาเรียกอะไรมีวันแถลงข่าววันนี้ครับผมบอกเลยว่าตื่นเต้นแล้วก็รอคอยมาสุดๆเลยครับ ขอบคุณครับ
แล้วคุณว่าคะเป็นยังไง
ตื่นเต้นมากเหมือนกันครับ แต่ตอนแรกจะตื่นเต้นมากกว่านี้นะถ้ามีเวลาให้มีเวลาให้แบบว่าเตรียมตัวตื่นเต้น เตรียมใจตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าเนี้ยเพิ่งถ่ายมาสองวันก่อนเนี่ยเราก็เพิ่งถ่ายกันมาครับเดี๋ยวอีกสองวันถัดไปเดี๋ยวเราก็ต้องถ่ายต่อแล้วครับผม
ใช่สอง จริงๆที่ teaser ที่พวกคนทุกคนได้ดูในวันนี้นะครับ ก็คือได้ดูพร้อมกันกับทุกคนเหมือนกัน่
ใช
ก็คือได้ถ่ายอยู่ดีแบบสองวันเอ้ย teaser มาแล้ว
ไวมาก
ใช่แบบตกใจมากครับ ยังไม่มีโอกาสได้แบบอึบอับอึบอับก่อนเลย อยู่ดีก็แบบมาเลย
ว่าว่าว่าคืออะไร
คือแบบคือแบบได้เขาเรียกเออใช่เพราะว่าตอนนี้คือมันทำงานแล้วก็แบบว่าพักแป๊บนึงแล้วก็อ่ะทำงานอีกแล้วแล้วก็พักแป๊บนึงหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยเวลาที่มันแบบกระชั้นชิดอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าเดี๋ยวยี่สิบแปดเนี่ยก็
ตื่นเต้นไง แบบ ใช่
on แล้วอ่ะซึ่งก็ถ่ายไป on ไปเลยทีเดียว
อ่ะ
สนุกแน่บอกเลย
โอ้
<laughs>
ขายเก่งพ่อครูอ่ะงั้นถามหน่อยพอตอนนี้ได้เข้า character ได้ถ่ายทำจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างจริงๆก็ถามว่ามันก็มีแรงกดดันมาบ้างครับด้วยความที่ผมคนนึงแหละที่แบบรู้สึกแบบโดยส่วนตัวเลยนะกดดันแล้วก็อยากจะให้ซีรีส์เรื่องนี้ประสบความสำเร็จแหละครับผมก็ค่อนข้างจะกดดันตัวเองแต่ก็โดยรวมๆแล้วก็ออกมาดูดีนะครับวันนี้ที่ได้ดู teaser ไปก็เอ้ย เราก็ไม่ได้แย่นี่หว่าอะไรอย่างงี้
เออน่ารักน่ารักไหมคะ
น่ารักเนาะ
นี่นี่แค่นี้เหรอแค่นี้เองเหรอในซีรีส์มากกว่านี้นะเนี่ย
เออ
อ่าโอ้โหคุณ
โอ้
spoil อ่ะ
โอเคโอเค spoil นิดนึงก็ได้จะได้มีอะไรดู
แล้วปุ๊บล่ะคะ ก็หมายถึงว่าพอได้มาเข้า character แล้วเป็นยังไงบ้าง
จริงๆ character ผมเป็น character ที่สนุกนะครับ สนุกมากช่วงแรกๆ แต่ช่วงหลังอาจจะ น่าสงสารไปหน่อยนะครับ
อุ้ยทำไมน่าสงสารทำไมน่าสงสาร เพราะเราตัวเราเองหรือเปล่าเราเอาไปทำคนอื่นเขาก่อน
ไม่ ไม่รู้
บอก spoil เขาไปหน่อยก็ได้ไม่เป็นอะไร
อ๋อโอเคครับ ก็เป็นเรื่องของแบบเราสองคนเนี่ยแหละครับ พอความสัมพันธ์มันเริ่มลึกซึ้งเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็แบบ
หึงแหละเอาง่ายๆเขาหึง
อ่ามีปัญหาเข้ามา
อืมเราก็หึงยังไงนะมาบอกดูดู
เออแล้วคุณมีมือที่สามหรือเปล่า
เอ้ยชนไม่ได้เราหน้าตาดีก็ต้องแบบเปิด
เออ
อ่ะอ่ะงั้นถามก่อนในเรื่องระหว่างเมฆกับคิมใครชอบใครก่อน
เผยหน่อย <laughs>
หรือคุณชอบพร้อมกัน
ไม่ไม่ได้ชอบพร้อมกันบ้า
เขาชอบผมก่อนครับ
ไม่ใช่เขาชอบผมก่อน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 
เขาชอบผมก่อนเขาชอบผมก่อนเขาชอบผม
งั้นเอางี้ดีกว่า
ชอบพร้อมกัน
ฟุกกับเอิร์ธใครชอบใครก่อน
เขาชอบผมก่อนครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่นี่
ผมตอบก่อน
ใน
ไม่รู้ไม่มีแล้วเปลี่ยนคำถามครับ
อะไรที่คุณมั่นใจว่าเขาชอบคุณก่อน
เออมาดินี่พี่เขาช่วยมา
ผมเท่ครับ
เอ่อขอบคุณครับบ๊ายบายนะครับเราเจอกันข้างหน้า
คุณว่าคุณเท่คุณคิดว่าเขาเท่ไหม
เอ่อ
ไม่นะ
โอ
เออไม่ไม่ไม่ถือว่าตอนนั้นตอนนี้ยังเอ้ยแต่วันนี้หล่อวันนี้หล่อวันนี้เท่กว่าปกติแต่ปกติก็ไม่ได้หล่อขนาดนี้หรอก
้ อ่าโอเค พูดจาดีต้องการอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะแล้วถ้าคุณคิดว่าเขาชอบคุณก่อนอ่ะ เออคุณคิดว่าเขาจะชอบคุณก่อนเพราะอะไร
หมายถึงว่าผม
ใช่ถ้าคุณไม่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ได้ชอบเขาก่อน
อ๋อ เขาเรียกอะไรนะโอ้ถ้าตอบแล้วจะเขินตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ไม่จริงๆก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เราฟังอยู่ไง
อ๋อเราฟังอยู่จริงๆก็ไม่รู้ว่าน้องจะรู้สึกเหมือนกันไหมก็อยากจะดูแลน้องครับในเรื่องของที่แบบว่าเขาเรียกถ้าชอบก็อยากจะให้แบบชอบตรงที่ผมดูแลหรืออะไรอย่างนี้ครับผมพูดแล้วก็เขินเองอ่ะมันต้องให้อีกฝ่ายพูดอ่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็คิดว่า เออเราอยู่กันเป็นกำลังใจให้กันและกันหรือมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอยู่เคียงข้างกันครับ
อืม พี่ว่าเราอ่ะชอบเขาก่อนแต่คุณอ่ะคลั่งรักเขามากกว่า
เอ้ยอ๋อเนี่ยเขาชมมาขนาดนี้แล้ว
ไม่รู้ ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ว่าใช่ใช่ใช่นะ
โอเค
และในเรื่องนี้มีคนคลั่งรักไหม
มีครับมี มีเนาะ
มีมีครับ
เฮ้ย
คุณใช่ไหมเป็นคนที่คลั่งรัก
ไม่บอก
ใช่ใช่ใช่ครับ
แบบชีวิตจริงกับซีรีส์ก็คือ relate กันเลยวะ
นี่ถ้าเอาตัวละครมาเล่นก็ได้นะ
อะไรนะครับ
แต่ชีวิตจริงกับซีรีส์คือ relate กันเลยวะ
จริงๆก็ถือว่า relate กันนะเพราะว่าอย่างตอนนี้ก็คือเขาเรียกอะไร เมื่อก่อนเราก็ไม่ได้แบบว่าสนิทกันขนาดนี้หรอกแล้วก็แบบมาด้วยเจอเหตุการณ์ ต่างๆ หรืออะไรอย่างนี้ครับผมมันทำให้แบบเราสนิทกันมากขึ้นก็เหมือนในซีรีส์นี้เลยแต่อันนั้นนะเริ่มด้วยการที่แบบเราเกลียดกันแล้วก็แบบว่า แข่งกันเอาชนะจนมีแบบ moment ที่แบบทำให้เราแบบเฮ้ย เราเผลอไปแอบรักคนคนนี้ตั้งแต่ตอนไหนวะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความที่ในซีรีส์ character ของเราสองคนแบบมันต่างกันมากเลยครับคือคนหนึงเป็นคนที่แบบว่ามีการวางแผนในชีวิตมีแบบว่าความเนี้ยบของตัวเองกับอีกคนนึงเป็นคนที่มีความอิสระเป็นคนกวนมากอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ไม่ทันละไม่ทันละ
แล้วก็
<laughs>
<laughs> แล้วก็เป็นคนแบบรักอิสระอะไรเงี้ยครับก็ก็เลยทำให้แบบว่ามัน มันเกิดแบบแรงแบบที่แบบว่าไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับแบบช่วงแรกๆอะไรเงี้ยครับ
ใช่แต่
แรงต้านใส่กัน
แต่พอเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเหมือนเป็นเติมมาเติมเต็มให้กันละกันละกันครับแต่จะเติมเต็มยังไงนั้นเดี๋ยวน้องมานั่งดูกันว่าเอ้ยมันไปเติมเต็มกันได้ยังไงครับ
ใช่
แต่ในชีวิตจริงก็คือดูแลกันจนรักกัน
รักกันไหมอ่ะ
อ๋อนี่คุณเล่าในเรื่องเหรอเรานึกว่าเราคุณเล่าชีวิตจริง
ทำไมเขา เอ้ยเล่าในเรื่องเล่าในเรื่องแต่จริงๆก็ในชีวิตจริงก็ไม่ต้องไม่รู้อ่ะแต่ผมก็เขาเรียกอะไรเอ็นดูน้องดีกว่าครับผมผมก็เออในฐานะที่แบบเราได้เป็นเพื่อนร่วมงานกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะให้น้องที่แบบได้ทำตามเส้นทางของตัวเองได้เป็นแบบตัวของตัวเองเลยอะไรเงี้ยเราก็คอยช่วยเป็นกำลังใจให้ตลอดครับ
อ่างั้นถามหน หน่อยแล้วว่าว่าอย่างเนี้ยคุณมีกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์กันบ้างไหม
<laughs> เล่าไปสิ
จริงๆมีไปเอ่อทำเค้กด้วยกันด้วยครับเดี๋ยวก็จะเป็นแบบ
ใช่ มีไปทำเค้กด้วยกันก็เป็นแบบเขาเรียกอะไรทำคอนเทนต์แหละหาคอนเทนต์ทำเหมือนในเรื่องนี้เลยแบบว่าเออก็ไปลองทำด้วยกันแล้วก็มีแบบนัดไปเจอกันบ้างหรืออะไรอย่างงี้ครับอย่างล่าสุดไปก็คือแบบให้ของขวัญไปฮะว่าของขวัญวันเกิดฟลุ๊ค
ใช่ อืมใช่ใช่ ของขวัญวันเกิด
ใช่ได้เป็นอะไรได้เป็นอะไร
ได้เป็นเสื้อ
เอ้ยของอะไร
ชอบมากวันนี้ใส่มาด้วยของบี
เอ้ย
เอส
เราว่าเป็นนะเขาให้กี่ตัวนะสามตัวเลยเหรอ
อะไรนะ
ให้สักกี่ตัว
ให้เสื้อหนึ่งตัวครับ
ให้เสื้อ สองตัวสิถ้ารวมปีที่แล้วด้วย
สองตัวถ้าปีที่แล้วด้วยใช่
อืมชอบมากไหมคะ
ชอบ
ตัวแรกใส่ไม่ได้ ตัว
ตัวแรกใส่ไม่ได้อ้วนเกิน
ตัวสอง แต่ตัวสองใส่ได้แล้วนะ
ตัวสองใส่ได้แล้วครับ
ชอบใช่ไหมแล้วชอบคนให้ไหม
ชอบสิครับเขาซื้อของขวัญวันเกิดให้เลยนะ
ชอบชอบเพราะ ชอบเพราะ
เออนั่นแหละ
คำถามครับ สาม
ไปคำถามต่อไปเลยดีกว่าครับ
สอง
เลยคุณ เออ
ขอโทษนะครับ เขารอคำตอบอยู่
<laughs> อ่า
เฮ้ยคุณอย่าไปกดดัน
อ๋อไม่ได้กดดันอ่ะเขารอคำตอบอยู่ละ เขารอคำตอบอยู่ไม่ต้องไม่ต้องรีบนะตอบเลยเลย
อ่าชอบทั้งชอบทั้งชอบทั้งคู่ครับ
เออชอบลงคู่
ทั้งคู่เลย
ไงอยู่เป็น
อยู่เป็น เออแล้วอย่างนี้วันเกิดเขาเราต้องคืนป่ะ
รอรอวันเกิด <laughs> ต้นปี
ขออนุญาตนะ สองรอบแล้ว
ไม่
ไม่คุณเขาอาจจะให้ใจ
ผมซื้อเค้กไปให้คุณไง
เขาให้ใจคุณหรือเปล่าคุณอาจจะไม่
อ๋อ
เออ
รู้ตัว
ไม่ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริงๆเราอุตส่าห์ให้ของไปอ่ะเราก็ไม่เห็นแต่เขามาเฮ้ยเขามาคอนโดผมนะ
เออผม
มาบอกว่าเหมือนเราวันนั้นนะก็คือแบบว่าวันเกิดผมใช่ไหมเขาก็แบบมาทักไลน์พี่อยู่ไหนอ่ะ
ไปถึงที่เลยนะ
เอออยู่คอนโด เออส่งโลมาฮะส่งโลมาทำไมก็ส่งไปปุ๊บเออเดี๋ยวเจอกันตอนประมาณดึกๆนะเออแล้วก็ โทรมาบอกผมตอนพอดึกพอดึกๆแล้วก็โทรมาบอกผมอ่ะลงมาเซอร์ไพรส์เออเดินไปนะ Happy birthday to you ประมาณนั้น
เขินมากไม่เคยทำอะไรอย่างงี้มาก่อน
ก่อนวันเกิดหรือมาหลังวันเกิด
มาวันเกิดเลยมาวันเกิดเลย
มาวันเกิดเลยครับใช่
หมายถึงว่ามาเป็นเวลาก่อนที่จะถึงวันเกิดคุณหรือว่าเป็นเวลาสุดท้ายที่กำลังจะพ้นวัน
ก็เกือบผลนะก็คือคนสุดท้ายที่ให้เค้กผมนะ
เกือบเกือบสุดท้ายเกือบเกือบสุดท้าย
อ๋ออยากเป็นคนสุดท้ายของเขา
ใช่อยากเป็นคนสุดท้ายอยาก
เอ้ย
ให้มันจบที่ผม
เฮ้ยโอ้อะไรจบจบอะไร
เค้กไงเค้กโอ้โห
อ๋อโอเคโอเค
นึกว่าจะให้แบบความรักมาตกที่ผมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่ะแล้วนอกจากนี้แล้วยังมีกิจกรรมอะไรกันอีก
จริงๆก็รอรอในอนาคตแหละเพราะว่า
ก็ ตอนนี้กิจกรรมไปลงวันไหนก่อน
ใช่เพราะตอนนี้คิวถ่ายแน่นมาก
ใช่ครับเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวอีกสองวันเนี่ยไม่แน่เราก็มีถ่ายกันต่อใช่
ใช่
คือแทบจะทุกวันติดติดติดต่อต่อกันเลยใช่
โอ้ เราก็เลยหลัง on air ไปด้วย
ใช่แต่แน่นอนว่าแบบว่าช่วงเวลาว่างอะไรเงี้ยเดี๋ยวเรา
ด้วยแล้วครับผมตอนเนี้ย ก็คงจะหาเวลาคุยกันปกติเหมือนเดิมเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่จริงๆทุกวันนี้คือเจอกันแทบทุกวันอยู่
ใช่ก็ไม่รู้จะคุยอะไรเหมือนกันก็เออ
แต่ว่าคู่อื่นเขาบอกว่าเขามีแบบว่าเออความแซ่บมีความสวีทคู่คุณมีอะไร
มีทุกอย่างที่เขาพูดมาเลย
มีทุกอย่าง ใช่ เอาจริงๆมันมีทุกอย่างจริงๆเพราะว่าคือเราเขาเรียกอะไร เราคู่เราอะเจออะไรมาเยอะครับผมไม่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะตั้งแต่ตอนเริ่มแรกเลยแบบเกลียดกันก่อนของเรามีเกลียดกันด้วยนะแบบว่าเฮ้ยไม่ชอบหน้าแล้วก็ดันมาแบบว่าแอบรักกันหรืออะไรเงี้ยมีทั้งเศร้ามีทั้งแบบเรื่องครอบครัวแบบสิ่งที่มันเผชิญครับมันมีคือมันแบบ มันลึกมากๆเลยเนี่ยอยากจะแบบให้ดูในซีรีส์ดีกว่าเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะลึกแล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีครับผม
จริงๆอารมณ์ตัวละครของเราสองคนคือมันเป็นการเหมือนแบบอยู่ด้วยกันความสัมพันธ์แบบค่อยๆมาเรื่อยๆแบบเหมือนการโตไปด้วยกันนะครับ
ใช่เหมือนมาเติมเต็มกันและกันดีกว่า
ใช่ ใช่
อ่ะงั้นขอนิยามหนึ่งอย่างให้คู่คุณ
นี้ยอมหนึ่งอย่างให้คู่คุณเหรอ ขาวกับดำ ขาวดำ
หมายถึง
ไม่
หมายหมายถึงหมายถึง character หมายถึง character
ไม่ถึงสีผิวเฮ้ยบูลลี่
โอ
ล้อเล้่น
ทุกคนช่วยดูไว้นะครับ
ไม่เขาอาจจะบอกว่าเหมือนคุณเหมือนหยินหยางอะ
อ่ามีอย่างอย่างอย่างแต่ขอเป็นขาวนะ
อ๋อยินหยางยินหยาง โอ้โห
ล้อเล่นนั่นขาวก็ได้
โอเค
อ่ะก็แบบว่าเป็นความต่างที่ลงตัว
ใช่ดัน
ความต่างที่ลงตัว
ตอนแรกก็คุกขากันบ้างแต่ว่าพอมาสักพักเนี่ยมันคือมันแบบเข้ากันเหมือนตัวจิ๊กซอว์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบสองตัวมาประกบกันเฮ้ยพอดีว่ะ
ใช่
คุณก็ดูข้างรักนะ
เฮ้ยว่าไม่ได้ข้างรัก
เออสรุปสรุปเขาคุณเขาข้างรักมากกว่า
ไอ้ข้างรักอะไรก่อน
เอาคุณให้คะแนนความข้างรักเขากี่คะแนน
อย่างอย่างอันนี้ถ้าอันนี้ข้างรักอ่ะมันมีมากกว่านั้นอีกบอกไปก่อน
โอเคงั้นผมให้ แปดสิบแล้วกันอีกยี่สิบเดี๋ยวรอดู
เฮ้ยแบบโหอีกยี่สิบรอดูเหรอ
อ่าอีกยี่
เฮ้ยมันเยอะกว่ายี่สิบ
แป๊บเดียวเองนะ
ใช
สิบแป๊บเดีย่วเหรอ งั้นผมให้คุณเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เวอร์เวอร์
และอีกอีกเก้าพันหนึ่งเดี๋ยวรอดู
อีกเก้าพันหนึ่งอะนะคุณ ไม่ใช่อีกหนึ่งนะ
<laughs> เปอร์เซ็นต์นี้ไม่ร้อยนะหนึ่งหมื่น
โอเคโอเคได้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 
อ่ะแล้วถ้าคุณให้ความข้างรักเขาล่ะ
อันนี้คืออะไร
มันเริ่มถอยออกนอกกล้อง
อ๋อมันเริ่มถอยออกอ๋อโอเคโอเค อืม ห้าห้าสิบห้าสิบแล้วกันไม่ได้เยอะมากก็ลองดูท่าทีอยู่
ห้าที
อืมเราอยู่ท่าที่อยู่
ใช่
ต้องมีเล่นตัวนิดนึงอะเนาะ
ใช่ก็ของเรา
เขารอดูความชัดเจน
ชัดเจนหรือเปล่านะ
เออ
แสดงว่าคุณยังไม่ชัดเจนนะ
คลุมเครือครับ อืม
เขายังไม่บอกไงเขายังไม่บอก
ให้เขาลุ้นด้วยตัวเขาเอง
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นให้ฝากซีรีส์หน่อยสิ แล้วก็ช่องทางการติดตามของทั้งคู่
ได้เลย ได้เลยครับผมยังไงฝากติดตามซีรีส์ครับผมอ่าแอบจองรัก The Series นะครับ My Secret Love The Series ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับผมก็อ่าซีรีส์ของเราเนี่ยคือชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าแอบรักก็คือมีแอบรักหลายประเภทมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นแอบรักเพื่อนแอบรัก เขาเรียกแบบแอบชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบมีครบรสจริงๆถ้าใครมีประสบการณ์นะครับผมที่แบบว่าได้แอบชอบใครหรือได้แอบรักใครแนะนำให้ดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมแล้วก็เป็นซีรีส์ feel good นะครับผมที่อยากจะให้ทุกคนเขาเรียกย่อยง่ายครับผมแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเขาเรียกติดตามครับผมเพราะว่าเออมันดูง่ายแล้วก็มีความสุขครับผมก็ถ้าวันไหนคนไหนแบบว่าเบื่อๆเลยอะไรเงี้ยแนะนำให้ดูซีรีส์เรื่องนี้ครับผมแล้วก็ฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับทางช่องสามนะครับผม กดสามสิบสามนะ
ครับผมแล้วก็สามารถดู rerun นะครับได้ทาง YouTube ครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ความเคลื่อนไหวของพวกเรานะครับ ทางช่อง Boy Y นะครับ
ใช่ค่ะเอ้ย
ซีรีส์ของเรานะครับจะมาในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ teaser นะครับจะมาในวันที่ สิบเอ็ด วันพุธที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ มาเวลาเที่ยงครึ่งนะครับ ไปติดตามพวกเราด้วยนะครับ พวกเราทำเต็มที่มากๆเลย
ใช่ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่สองคนนี้นะ มีอีกตั้งเยอะเลย
ใช่
อะไรอย่างนี้ครับ
บ๊ายบาย